ระวังระวังระวัง สุดๆเลย
ทำอะไรกันอ่ะ ขึ้นภูขึ้นภูเขาเหรอ ขึ้นภูเขาเล็กเหรอ
ภูเขาที่ออกไม่ได้
เออ
ได้ไหมเอ้ยดินจะถล่ม
ภูเขา
ได้แล้ว
เขาเรียก
ได้แล้ว
เขาเรียกภูภูเขา ภูภูเขาขี้หมาขี้แมว เพราะหมาแมวมันขี้ใส่
ไปนะ
ใช่ไหม
ขึ้นตรงไหนวะอ้าวตรงไหนวะ
ภูเขาขี้หมาขี้แมว
ลองนั่งก่อนถ้านั่งได้ก็คือขึ้นได้
เออ
อ้าวขึ้นได้ขึ้นเลย
โต๊ะอะไร
มันแพ็กเกจยาเดี๋ยวจับไม่
โต๊ะโต๊ะอะไรโต๊ะโต๊ะพระราชาเหรอไหน โอ้ จานบินอะไรจานบินวิเศษเหรอ ฮะ
เฮ้ยโรคขาสั่น หนูโรคขาสั่น เฮ้ยก๊อฟมันเห็นจริงๆ ตอนนี้มีหมา มันมีหมาอยู่นะ แต่ว่าแค่หมามันอยู่อีกฝั่งนึง ไอ้ก๊อฟมึงลองขึ้นมาดิ เฮ้ยนั่นไงอยู่นู่นตัวนึงนู่นตัวนึงไอ้เชี่ยอย่างนี้ ตัวนึงละเจอตัวนึง อีกตัวผมไม่ขัน ผมเป็นลูกธรรมดาห้อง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  ว่าลงเห
ไม่ได้พาไปเดินเล่นลูกพี่อาร์มจะพาไปตอนแม่เขาไม่อยู่เฉยๆลูก
อ๋ออันนี้แม่เขาอยู่เหรอ
ใช่
สวัสดีท่านผู้ชมตอนนี้อากาศดีมาก ไม่ดีอันเนี้ยมันทุกคนทำลายได้เลยเพราะมันไม่ดีต่อสิ่งแวดล้อมหอยเชอรี่แล้วมันเป็นพิษด้วยใช่
รู้แล้วนะ ตั้งแต่หนึ่งขวบแล้ว
อ๋อรู้ตั้งแต่หนูขวบทำไมมึงไม่เป็นทำไมมึงไม่ฉลาดกว่า ชาวเฮ้ยรอด้วยดิ
ว่าดีๆนะลูกว่าดีๆอย่าพูดไปเรื่อยนะ
ว่ายดีๆนะ ป้าแล้ว มา
โอเค
แพ็กเกจมา อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอแพ็กเกจก่อน
โอเค
มาทุกคนพนมมืออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอธิษฐานนะ
เออ เออ
สาธุ
เออคนไหนไหว้คนนั้นสวยเห็นไหมน่ะยิ้มเห็นไหม
ขอให้ข้าพเจ้าแข็งแรง
เห็นไหมเห็นไหม
สาธุ โอเค มีที่ตักปลาแล้ว ตรงนี้ ตรงคลองอ่ะ ว้าว
อะไรอ่ะ
ใช่นะว่าตรงนี้มันมีเต็มเลย
พ่อเรา
มีอะไรนะ
ก็มีไอ้ที่อ๋อมันอยู่ตรงนี้
มีอะไรนะ
ตรงนี้เต็มเลย
วันนี้สมาชิกเยอะฮะใช่ไหมพระเกศเออ
ต่อยมวยที่วัดสันฝ่ายอ่ะ อ๋อยูโจ ไม่รู้ว่าจะนอก ทุกคนมาที่บ่อปลา